ไม่จริง นั่นมันไททันสูง 50 เมตรนี่นะทุกคน สวัสดีนะครับผู้ที่มีบาปหนาและกำลังจะตกนรกกลายเป็นไททันทุกคนกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นไท กูอยากตาย เฮ้ยเกย์ วันนี้เรามาเล่นเกมเกี่ยวกับattack on Titan นะครับ หลังจากที่ Netflix เพิ่งปล่อยภาคสุดท้ายออกมานะครับ เกมแนวไททันอะไรพวกเนี้ยกำลังจะฟื้นมาจากความตายนะครับ หลังจากที่ถูกลืมไปประมาณ 20 ปี นี่วันนี้เรามาเล่นเกมนี้ Titan Warfare เกมนี้เห็นเขาบอกว่ามันออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ และเขาก็ผมยกยอนะว่าเกมนี้นั้นเป็นเกม Attack on Titan ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ จริงเหรอ เกมดีจริงเหรอ Info ของเกมนี้จะเป็น Massive PVP War Game นะครับ ระหว่างสงคราม ของชาวมาเลและชาวเอลเดีย ใช่ไหม ในการ์ตูนมันอ่านอย่างนั้นใช่ไหม จะมีหลากหลาย game mode ให้เราเลือกเล่น แล้วก็ยังมีหลากหลาย map ให้เราเลือกเล่นอีกด้วย เกมนี้ผมจะเป็น winner take all นะครับ ก็คือใครชนะไปปุ๊บก็แบบมึงได้ทุกอย่างไปเลย ให้เราปลดล็อกก็ผมไททันตัวใหม่ ปลดล็อก perk ปลดล็อกฮีโร่ด้วย ไหนดูหน่อยเกมนี้เราสามารถซื้อความสำเร็จและการเอาเปรียบคนอื่นยังไงได้บ้าง โอ้ ไททันยักษ์ Titan Warfare Multiplayer กด X เพื่อเป็นการ playlist อ้าจาด เสียงอะไรนั่นน่ะ อะไรเนี่ย New Unlock Titan Attack Keen Eye What the ทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม คือมันปลดล็อกไปตามเลเวลใช่ไหม ถ้าเกิดเราเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะใช้แบบ ไททันจู่โจมคุณผู้ชม ซึ่งกูไม่ใช้นะครับ ผมมาใช้ไททันที่ผมเติมมา มี perk ด้วยคุณผู้ชมครับ แถมมี boost ด้วย boost เงินอะไรประมาณนี้ จริง ๆ เราซื้อเงินได้เลยนะ เออว่ะ มีเปิดกล่องด้วย CSGO เฮ้ยฉันชอบเกมนี้แต่ขอลองเล่นดูก่อนคุณผู้ชม ทีมเอลเดียนะครับกับทีมมาเลซึ่งตอนนี้นะครับทีมเอลเดียกำลังโดนยำอย่างน่าสมเพชและกำลังจะแพ้ด้วย กูอยู่ทีมนี้ได้ กูอยู่ทีมนี้ได้ ว้าวโคตรเท่ตัวละครกู ผมว่าเกมนี้เล่นยากแน่เลยว่ะ กด QE เพื่อเป็นการ hook นะครับคุณผู้ชมครับ QE เฮ้ยนั่นไททันคุณผู้ชม ฟันคอ ฟันคอ กูเกลียดเกมนี้ซาบุตซิงโคตรเท่ ตัดคอตัดคอยังมึงโดนกูสวิงโคตรเท่บูทครับผมตัดคอตัดคอตัดคอโอ้โห ไททันตัวแรกกูฆ่ามึงได้ตัดคออีกรอบนึงได้ไหมอ๋อไม่มันปิดตา ฟันคอแม่งเลยไอ้บ้านี่ ฮ่าฮ่านิ้วฮ่าฮ่า ตัดคอมันไง โคตรเท่ เท่ได้ขนาดนี้วะคือเกมนี้มันแข่งกันฆ่าไททันเหรอคือมันไม่ได้แบบแข่งกันฆ่าคนอื่นเหรอคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำไมแต้มมันหาย ผมฆ่าเพื่อนตัวเองหรือเปล่าทำไม quest กูมันไม่เพิ่มขึ้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องฆ่าสีแดงเปล่าวะแล้วกูไปฆ่าสีฟ้ามาเลวิน เล่น deathmatch ได้ด้วยเหรอวะ ก็คือแบบแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็ฆ่ากันเหรอ ถ้าเกิดผมเล่นอะไรโง่ๆนี่ผมต้องขออภัยนะคุณผู้ชมผมบอกตรงเลยว่าผมนั้น ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วก็ยังงงๆกับระบบของเกมอยู่นะครับ โอ้มีปืนด้วย What is that RPG เหรอ มีป้อมปืนเป็น engineer อ๋อมันเลือกคลาส แล้วนี่อะไรเนี่ย มึงมี snipe ยุคนี้มี snipe ด้วยเหรอวะ โม ยิง นี่เราต้องยิงไททันเหรอหรือยิงที่ท้ายทอย ตายโอ้ my god ฆ่าไททันได้หนึ่งตัวแล้ว สุดยอดไปเลย นี่ฝั่งเราใช่ไหม ไม่จริงๆเราควรที่จะต้องฆ่าเขาหรือเปล่า ไม่ ผมนึกว่า deathmatch ก็คือแบบเจอใครก็ฆ่าแบบนี้แต่ไม่ใช่นะครับ เย้ มันหมดเร็วจังเลยอะ ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่งมันใช้ไอ้ slingshot อันนั้นได้ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ว่ะ นี่เสียเวลาเนี่ยเสียเวลา ยิงพลุดีกว่าเฮ้ยนั่นผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่นู่นเห็นไหม Oh my god wait what มึงเร็วจังเลย ปืม ปืม กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวกูเหนื่อย <laughs> เนี่ยฆ่าได้หนึ่งคนคุณผู้ชมใช้เวลาประมาณครึ่งชีวิตของผมนะครับในการฆ่าหนึ่งคน I love it my guy เฮ้ยนั่นปึ๊บ RPG ยิง ปึ๊บยิง ยิง Oh my god เจอกู snipe 360 no scope ปั๊ม What the heck is that no scope อะไรวะเนี่ย ลากหัวคมๆคิวโอ้ยยิง กระโดดนิดนึงคิวโอ้ยก็เท่ คิว ไม่มันไม่โดนใครเลยว่ะ แอ๊ก นี่ฉันโดนอะไร โหโดนคนเวียงอะ คิดว่าหล่อเท่ สมน้ำหน้าเกมดีนี่หว่าเกมดีเราสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ด้วยเหรอไททันวิปริตโยโฮโฮโอ้โหโหเฮ้ยหรือว่าเป็นแบบ คนที่แปลงร่างเป็นไททันแม่งเลยดีไหม แต่เราต้องมีเงินคุณผู้ชมเราต้องมีเงิน เฮ้ยแม่เจ้าเงินมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชม ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วมั้ยโอ้เงินมาจากไหนไม่รู้นี่เลย deploy อ้าว deploy stop เมื่อกี้กูซื้อเงินมาแล้วเอามันคนละอย่างกันหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเงินอันนี้มันเป็น point แกตายซะแกตาย แกตาย โอ้ย ทำไมมันรุนแรงวะเหมือนเพื่อนเรามันโจมตีเราหรือเปล่า เพื่อนอย่า กูไททันทีมเดียวกับมึง นั่นไงนั่นไง แกเจ้าพวกคนเอลเดีย ตายซะเฮ้ยนี่ผมได้ฆ่าด้วยนะผมได้ฆ่าด้วย นี่มึงเจอ belly flop กู เนี่ยทำ damage นี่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  เฮ้ยนี่ผมฆ่าเพื่อนขอโทษขอโทษโทษเพื่อนเราตายขอโทษครับขอโทษ เกมนี้มันมึงหลากหลายจังวะและสุดท้ายกูก็กลายเป็นไททันไม่ได้ กูก็อยากจะรู้นะว่าไอ้สมัยก่อนมันมีปืน BFG นี่มัน BFG จาก Phantom Force หรือเปล่า Yes double kill กูฆ่าได้ยังไงไม่รู้อ้าว กูตาย อันต่อไป Payload มันมีหลายเกมหมดนะคุณผู้ชมผมลองเล่นไอ้ Deathmatch ตรงนั้นดูนะครับปรากฏว่ารู้ไหมปรากฏว่ากูแปลงร่างเป็นไททันที่มันใช้เงิน 3,000 ไม่ได้มันต้องเก็บ point อะคุณจะต้องฆ่าคนให้มันได้เยอะๆอะคุณผู้ชมและเกมนี้นะครับคือคุณไม่สามารถปลดล็อกของที่มันแบบ <laughs> อยู่อีกขั้นหนึ่งได้สมมติว่าคุณเลเวล1แต่คุณมีเงินเป็นหมื่นคือมึงไม่สามารถซื้อของที่มันแบบว่าเลเวล4แต่แบบขายแค่500อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เว้ยมันไม่ได้จริงๆนี่ผมเล่นเป็นฝั่ง Oh my god เอลเดีย guys payload ใครเป็นคนดันน่ะฝั่งผมหรือว่าฝั่งเขา นี่กูมึนอะไรของกูวะเนี่ยตรงนี้มีไททันอยู่ช่างหัวมันนะครับ เดี๋ยวเราไปฆ่าคนที่อยู่ตรง payload ตรงนั้นดีกว่า โอเคป่ะเนี่ยมันต้องมีคนแบบดัน payload เว้ย แล้วเกมแม่ง lag นี่ไงดัน payload อยู่ตรงนี้ แกโดนล็อกแล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ยทำไมฝั่งเอลเดียมันฆ่าคนอื่นได้ง่ายจังวะ โคตรขี้โกง มันเช็ค flare ก่อนผมจะได้มองเห็นคนอื่นเขานะครับ เอาละเล็งซิง จะจบแล้วสวิงสวิงเอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ สวิงสวิงเอาเฮ้ยเขาตายยังวะ เออเขาตายละ สวิง ขอตัดคอเลยตัดคอ สวิงแกเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ เอ้าฆ่าได้ไหมวิ โอเค เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย ไททันสู้สู้ไททันสู้สู้ ไททันฝั่งเราสู้สู้โอ้ my god ไททันฝั่งเรากำลังโดนยำ ลายตาเนี่ยคุณผู้ชมการที่คุณจะเล่นเกมนี้ได้ตาคุณจะต้องดีๆหน่อย คุณเล่นเลยคุณ วิ โอ้ยไม่รถถังนี่หว่าขอโทษครับขอโทษ ยังเล่นเราเพีย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ลองบอกผมมาดูแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกดีแม่งกูเพียใช่ไหม